กับสวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกท่านนะครับมื่อนี้กะมาใส่แงบกบตามคำขอครับ อี พี สอง ครับผมกะสวัสดีหน้าหน้าต่างจังหวัดนะครับ ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นน้านัดครับผม คนที่พาเขาใส่กบครับผม นี่แงบครับผมใส่แงบนะครับอ่า นี่ครับแตงน้ำไหลจอกๆครับผม ปั่นทางให้ขึ้นมาเล่นก่อนจากหน่อย นี่ครับ เอาก็เฮ็ดตามเคยแล้วครับ เคยใส่มื่อนี้มาใหม่ไหมนะครับ เปิดใหม่ ชี้เลาะเบิ้ง น้ำไหล เนี่ยของเขากับเป็นมื่อนี้เป็นปลาอย่างรู้พี่
ปลาสับคือเก่า
ปลาสับคือเก้าครับผม ปลาขาวน้อยนะครับ ขาวน้อย แล้วก็ สับสับเป็นชิ้นนะครับบ่แม่นให้ละเอียดนะครับผม อ่าไม้งามครับผม นี่ครับหาดปากแงบไว้จากน้อยแล้วก็ยัดเข้าไปครับผม วาง วางหน้าที่เขาปัดเรียบไว้นะครับ ของเขาฉาบเรียบไว้ฉาบดินเรียบไว้แล้วก็ ถือลงน้ำจากน้อยก็ได้หรือว่าข้างโคกจากน้อยก็ได้ครับผม อันนี้พอดีครับผมอ่ะเราเคยใส่เองที่นะครับ เอาหญ้ามาบัดนี้ ลาวหญ้ามาครับ นี่มันนี่ยี่สิบยี่สิบลังคือก็บอกลูกเว้ย
ยี่สิบหลัง
ยี่สิบลังนี่หญ้าบังเลนไว้จากน้อยครับผม ให้กบมานั่งเล่นแล้วก็เข้าไปกินปลาเขานะครับปลาสับเอาครับ นี่เป็นหลังแรกนะครับ เหลือลายอยู่ มีคู่คณะอีกบนรอบเนี่ย นี่ครับ ยังอีก ประมาณสองทุ่มพวกค่อยเลี้ยวครับ ตอนนี้ก็เจ็บทุ่มแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวเขาก็ชี้ไปเรื่อยๆนะครับหมายไม่หมายไม่พี่น้อง เมื่อมาถึงไม้ที่สองก็ เฮ็ดคือเก้าครับผม ปัดเรียบจังหน่อย ปัดเรียบนะครับ ปัดเรียบแล้วก็ ลูบเอามือลูบครับผม แต่ละภาคอะ บ่คือกันนะครับ แต่โซนอีสานนี่ก็อีคล้ายๆกันใช้ชื่อแต่ว่าเงียกะบางคนปลาหมอ บางคนปลาขาว บางคนปลาหมอเป็นนะครับ บางคนปลาหมอสับนี่ครับบ่คือกัน ปลาเค็งนั่นแหละครับผมนี่นี่ก็ท้าปากแงบแล้วก็ น้ำ ไว้ครับ ตะเกียบปักไว้อันนึงครับผมแล้วก็หาหญ้าปกแค่นี้ครับผมปัดเรียบแล้วก็ใส่เงียแล้วก็ บ่มีวิธีหลายอย่างครับผม เดี๋ยวถือกินเดี๋ยวก็มาเองครับผมกบมันก็หาหญ้ามาปกไว้กันส่วนมากก็กันค้นนั่นแหละครับผม โอ้ยเมียงเข้าปาก เขาเน้นกันค้นนะครับ นี่ปกไว้ครับ กันค้น น้ำก็ไหลดีครับผม นี่เบื้องน้ำครับ ใส โอ้ ล่อง ล่องงามเลย ปีนี้กบค่อนข้างขยายพันธุ์ได้ดีครับผม แพร่อยู่ ไปครับ ไปเบิ่งกัน หลังต่อไป นะครับ เหลือลายอยู่ เครื่องรถพุ่นละ ครับ เงียบ เอิ้นเงียบมาสั่นครับผม นะครับ มาหอดไม้กะ เตรียม ตามให้น้านะครับ น้ำร่องเขากับปกล้าใส่ครับผม ห้ากบดิ้นแล้วก็ กิ่งลงร่องอีกง่ายอีก เปิดไม้ครับ ยำ ใส่เกือบบุดนะครับ หน้าบ่ได้ใส่ครับมื้อนี้ก็เลยบ่อยากลงมาปานใด แมงหลายขนาดครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นหวัดนะครับ อาที่ภาคบ่ค่อยม่วน นี่ครับ ปัดเรียบก่อน ขันอื่น ปลาขาวครับผม กำลังขึ้นห้วย ล้มบวย กำลังมา หน้าที่ติดตามผมยกอะท่านใดกะไม้น้ำนิ่งพอตกปลากายกะ หาเงี้ยปลากระเดิดไปตกรถนะครับ เริ่มกินแล้วล่ะ ปลากดปลากายนะครับ ใส่เงี้ยครับ นี่ครับ เอาเงี้ย จริงจริงจริงแล้วก็ทิ่มลงไปครับ วางไว้กับน้ำเล็กน้อย ที่เอาแงบจุบน้ำนี่ก็ให้มันซุ่มนะครับ ให้มันซุ่ม ให้มดแมงขึ้น หน่อยครับผม ให้มดขึ้นหน่อยๆ มดกระไร แมงกระไรนะครับ ตั้งกะหากินเนี่ย เนี่ยปลาของเขากะถือบ่ผู้เฒ่ามันเด้อลูกพี่
บ่ค่อยถึกปานใดตอนเช้าว่าคือจั่งสิถึก
อืม มื้ออื่นละ ไอ้พอดีเนี่ย
สวยๆมาแต่นี้
อืม วีกระดึงหญ้าแล้วครับ คอยใส่กันไปเรื่อยๆครับผม เอาละครับ เดี๋ยวก็ คอยใส่ไปเรื่อยๆ ทีละหลังสองหลังครับผม หลังที่สามหลังที่สี่ละ ใส่คือกันนี่แหละครับ ก็หาไม้ดีๆใส่ โอเคครับผม เดี๋ยวมารอเบิ้ง เอาไว้ ฮะ เงียบ เป็นหยัง
ด่างแบบนี้มันอ่อนบ่ดี
อืม ปัดเรียบ เรียบร้อย ครับ ฉีดยาครับบัดนี้ เลิก ใบกล้วยครับ เราใบกล้วยกับอันหญ้านะครับบังไว้ครับผม ทางตาค้นไว้ก่อน ค้นเนี่ยฉี่ดื้อครับ อามี แล้วก็ นี่นะครับเป็นรังสุดท้ายครับผมเรียบร้อย สาดน้ำใส่หน่อย ครับนี่ครับกันมดขึ้น กันมดขึ้นปลาเขาครับผมอ่าโอเคครับ เดี๋ยวมือเช้าเขามาเบิ่งกันดิหกโมงเช้าครับผมนัดกันหกโมงเช้าปัดเรียบเรียบร้อยครับผมโอเคครับเดี๋ยวมือเช้าเขาก็มาพ้อกันไหมไปโอเค เข้าบ้านครับผม เก็บเละบ่แล้วนะครับสองทุ่มกว่าๆยี่สิบหลัง สวัสดีครับตอนนี้ก็หกโมงเช้าแล้วก็ได้เวลาเก็บกู้วัตถุระเบิดครับจากศูนย์แต้มนะครับ เอา คือว่า มีถือกอยู่ตัวหนึ่งท่าน หลังทางน้ำคูคณะ หกโมงกว่าๆ ตัวใหญ่บ่รู้พี่ โอ้ เนี่ยเนี่ยอย่าดินแห้งนะเด้อ นี่ครับมาแล้วโอ้ ว่าเป็นตัวน้อยๆว่าแม่นตัวไหนเอาได้แล้วครับแต้มแรกครับผม มาแล้ว ยำเก็บกู้วัตถุระเบิดครับผม <laughs> ใส่บิ๊กอะ นี่ครับ ตัวกบเป็นยังไง นี่ลงไปแล้วในกระชัง เป็นหวัดนะครับอากาศไม่ค่อยดีโอ้โดดไหลคุยเมียครับผม ใส่น่ารักอยู่ เอาครับ เราไปตามกันต่อ ยามกันไปใส่ไปสองหมองครับหมองละสิบตัวหลัง เบิ้งครับทั้งนี้กบบ่ค่อยหลายครับผม เราไปเบิ้งกันต่อครับผม ครับ หลังนี่ก็ บ่มีสันครับผมขนาดคูคูสั่งเนี่ยนะครับ ข้างๆบ่อเลย บ่บ่มีสันครับนี่ ยามมื้อเช้าอากาศกำลังดี ไป ต่อกันเลยลูกพี่ โอ้หญ้าดอกเหนียว หลังที่สี่แล้วครับมื้อนี้กบยังบางโตอยู่บ่เป็นหยังครับผมไปรุ่นทางอื่น สองหลังติดครับผม ยามบ่มีกบครับ หน้ามีแต่ว่าก็บ่มี นะครับก็ต้อง เขาก็บ่ ยามไปหลายอันเติบแล้วล่ะครับ กบบ่มีเลย เดี๋ยวๆต้องหาไหมครับผม มัน ใส่ไปฟังละสิบนะครับ เก็บกู้วัตถุ ไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวไปรอเบิ้งอัน อันต่อไปครับผม ไหนพอได้ลุ้นอยู่ มื้อนี้ผิดพลาดหนักครับมื้อนี้ ครับ ตอนนี้ก็ ยาม ยามมื้อเช้า ยามไปหลายหลังเติบละแต่ก็เงียบอยู่ ตัวงามบ่
งามซ้ำเมื่อกี้ล่ะ
ซ้ำมังเลยเนี่ยโอ้นี่ได้มาอีกตัวนึงครับผมได้ละ โอ้โดดดอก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 เลยโอ้ใส่งามอยู่ดอกใครเนี่ย ครับผมมาได้อยู่คูสั่งนะครับ กบกะหาตัวยากเหลือเกินตอนนี้ อากาศเริ่มหนาวครับผม ยามไปตั้งเครื่องตั้งขอนนั้นละ เบิดแล้วครับไม้เนี่ยเบิดแล้ว จากหลังเนี่ยหกเจ็ดหลังได้สองตัวครับผม ไล่ๆกันเลย ดินน้องๆน้องๆอยู่นี่แหละครับโอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหมายนึง ต้องขับรถไปไกลพอสมควรครับผมแยกกันไว้สองหมายนะครับ ครับตอนนี้มาถึงอีกหมายนึงครับหมายข้างถนนนะครับถนนชัยภูมิสองศูนย์หนึ่งนะครับชัยภูมิสีคิ้วครับผม ตอนนี้ลูกพี่ว่ากบทูท่าน <laughs> กบทูไปเบิ้งครับเป็นเด็กกบทู สองสิโอ้
สอง
กบสองตัวครับผม
หอยตีน
เบิ้งหอยตีนครับผมหอยตีนโอ้ปลาคือหลายแท้ ได้สองตัวครับผมนี่ไม้มันไม้มัน นี่ทอทอกาดนะครับทอกาดเขา มันนี่เขามาใส่ขางทอกาดเลยติดถนนใหญ่เลยครับผม นี่ครับ เพิ่มมา นี่ครับ อ้าวแต้มมาแล้วบัดเนี่ย ถนนใหญ่นะครับเนี่ย สองศูนย์หนึ่งครับชัยภูมิสีคิ้ว โอเคครับ มาเบิ่งใหม่นี่ครับผม กบสองตัว ก็ใส่บะใหญ่นะครับผม ข้างทางเลยครับติดถนนคือกันอีกฟากถนนนึง ได้สองตัวครับ ไปอุ้ยโอ้ขอขวาอยู่เนี่ย เขาทาแล้วบาทละสองบาทละสองบาทเนี่ย เทลงอีกครับ นี่ ตอนนี้ก็ รอดตายแล้ว กบก็มิจะใส่นี่แหละครับผมกบ บ่าวกบสาวนะครับกบไม่ ไข่แน่ครับผม เรียบร้อย ครับ ยัดไว้ก่อนค่อยกลับมาเอา ครับผม ติดถนนเลยนะครับเนี่ย ฟังทางนั้นเป็นตู้คอนเดียวยามมาบ้างไหนนี่ ถนนสองศูนย์หนึ่งครับชัยภูมิสีคิ้ว โอเคครับ มาหลังนี่
ว่ามันหมุนทั้งขาง
บ่ได้ครับผม
ว่ามันหมุนเขาทั้งขามันบ่เข้าทั้งปาก
หม่นเข่าทั้งข้างครับแต่ไม่ได้เข่าทั้งปากกันกับดักเขานะครับ <laughs> กบกระไดฉลาดหลักแหลม โอ้ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วครับพี่น้อง เอาหลังเงียบแล้วก็ไปยามกันต่อครับ ยังอีกหลายหลังเติบอยู่ทางเนี่ย ยามมื้อเช้าครับผม อากาศก็ดีครับ หมอกลง เขาก็เริ่มล่มแล้วล่ะครับ ล้มก็เริ่มมาแล้ว ปลาก็เริ่มถึกแห่ถึกเบ็ดแน่นะครับผม มาแล้วครับ ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ กบใส่เดียวกันนี่แหละครับ ใส่บ่ใหญ่กบทางโซนนี่บ่ค่อยใหญ่ โอ้นี่ครับ ติดอยู่ในแงบเลย โอเคครับ เทลงเลย มื้อนี้ก็จะไปมาได้ครับผม ไข่แน่ละบัดให้รอดโตละ ประมาณโลกว่าละ โอเคครับ เดี๋ยวก็ขี่รถเข้าไปทางในนี่แหละครับ ตามซอยนี่แหละ บ่คือหมายถนนนะครับ หมายถนนนี่หมายละสองละสองเลย โอ้ สุดยอดครับผม เอาละครับ พี่น้อง หมีครับผม
สาม
สาม กบสาม กบ มื้อนี้เจอกบทีก่อน จับก่อนครับ เดี๋ยวอีเสียของ โอ้โห โดดดงเดงดงเดงเยอะแยะ เอาละ
ตัวบ่ใหญ่ปานใด
ตัวบ่ใหญ่ครับผม เพราะก็นำไปเลี้ยงต่อได้นะครับ เอาใส่ใหญ่ๆก็ค่อย จับนายใช่แล้วเลย หรือว่ายีขวจินเลยก็ได้ครับผม <laughs> เอาบานนี้กบสามโต มาละตามมาติดๆครับ แต้มกับนาเขานาเขาแล้วบัดนี้ใครแน่ละ รอดโตกันไปครับผม นี่ ไป ใกล้เบิดแล้วล่ะ ไฟกับว่าได้ใส่แล้วนะครับ ตะเวนขึ้นละ เดี๋ยวมื้อนี้ก็หาเบิ่งเมนู หาเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปเรื่อยๆครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับ
บ่ขึ้นก่อน
ครับ มีห้อยตีน แต่ว่าหมดขึ้นก่อนนะครับ กบกับเขาบ่เข้าไปครับผม มีห้อยมาปนเปลี่ยนซื่อๆแต่ว่าหมดมันหลาย กบเลยบ่เข้า อันนึงอยู่ไหนลูก อันนึงอยู่ฝั่งนี้ครับ ไปรุ่นกัน ใส่ไปสองอัน ย่างเข้าไปหมอกกันลงแห้งๆ มีบ่ มี โอ้มีครับ สอง โอ้มีทั้งกบทูกบทีโอ้หมอกลงแห้งครับมือเนี่ย ใส่สวยบ่
ตัวนึงไข่แน่อยู่ตัวนึงน้อย
โอ้ ตัวหนึ่ง น้อยตัวหนึ่ง ไปเอาไป พัฒนาต่อ <laughs> เลี้ยงต่อกันเลยดอกเอ้ย ว่าเป็นตามีอะกบน้อยหลายครับปีเนี่ยพี่น้อง กบน้อยๆหลายอยู่ใครแน่อยู่ ก็ยังว่าพอได้เอาไปเลี้ยงเอาไปขยายพันธุ์ต่อ นี่ครับ ตัวเยอะแยะไปเลย แน่นตึ๊บบาดเลย ใส่ไงบ่ทันเห็นเลย สองสองคลิปละยังบ่ทันหมานครับใส่ไง โอเคครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งกันต่ออีกจากเรียอีกจากหลังพี่สองสามหลัง
ประมาณ สามแล้วมั้ง
สองสามหลังนี่แหละครับผมสองสามหลังสุดท้ายแล้ว ก็ได้อยู่พอได้แก้วอยู่กบหรือเขียดวุ้นน่ะ <laughs> ตัวน้อยหน่อยไปครับ
ปล่อยได้เลย
อันไหน
ปล่อยได้นะ
เอี้ยงน่ะลูก
กบกบ
กบน้อย
กบน้อยอีปล่อยเด้อ
อันนี้ปล่อยครับผมเพราะว่า
น้อยเกิน
สองโตนะครับกบน้อยน้อยเกินครับผมกะใส่นี่กะใส่งานบ่ได้ครับผมอ่ะ เอาไว้กินปีหน้าพุ่นละเอาไปสองตัว กบน้อยโอ้แต่สังเด้อ <laughs> ดักแดกดักแดกครับผมก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับเพราะเขาก็บ่เห็นแต่เอาอย่างเดียวครับผมก็ต้อง รู้จัก เพียแพ้กันน้ำครับผมตัวน้อยเขาก็บ่ได้เอานะครับ เอาแต่ใส่งามๆพอดีครับตัวใดเลี้ยงได้เลี้ยงง่ายค่อยเอานะครับตัวใดกินได้ ก็ค่อยเอา ครับผม ไปเลี้ยงจากหลัง
เลยหลังนึง
หลังนึงครับหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับเป็นกบน้อยสองตัว เนี่ยตรงนี้ โอ้ฮะ กบ
กบเลยครับบ่แม่นเขียด
กบตัวน้อยๆเนี่ยครับผมสองตัวครับผมเขาก็ปล่อยคือเก่าครับผมกับว่าหวนได้หวนกินนะครับบ่ใหญ่กับบ่เป็นหยังครับบ่ได้ว่ากันนี่ครับ ยกมือบายบายแล้วกินเงี้ยแล้วก็ไปครับผมโอเคหลังสุดท้ายได้กบน้อยอีกสองตัว <laughs> ปล่อยครับผม มากินปีหน้า มาเบิ้งได้มื้อนี้นะครับ ที่ได้มื้อนี้กะ ทั้งมือกะหลายตัวอยู่ กะบ่ขาดแก้วนะครับขันหากะพอได้อยู่ เต็มอยู่ครับผม หลายตัวอยู่ นี่ครับ แน่นๆเลยล่ะมื้อนี้ กบกะไส้สวยไส้งามนี่นะครับ เดี๋ยว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมห้ามได้มาใส่อีกครับผมก็เปลี่ยนทางใส่ไปเรื่อยๆครับผม ทางนี้ก็กบอาจจะบ่ตัวใหญ่นะครับเราก็เปลี่ยนทางใหม่ พี่ก็เรียบร้อยครับผม มัดของเรียบร้อยไปลูกพี่ เข้าบ้านครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ได้จากโลนี่แหละครับโลน้อยๆบ่หลายครับผมกบมันใส่บ่ใหญ่ เขาก็ ค่อยว่ากันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับ